After Match แมตช์ต่อไปอยากถามน้องโอมอะไรเงี้ยพิมพ์มาด้วยนะครับ
อะไร แล้วก็ไป
เฮ้ย มึงถ่ายอะไรเกี่ยว เพิ่มกูเสียงแม็กเลยไป
มาไหมเนี่ย
เออวันนี้อ้ำอ้ำมาทำอะไรที่แคมป์ทาลอน หรือว่าอ้ำจะกลับมาแข่ง
สวัสดี After Match อี พี ที่แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า นะคะ ก็เจอกับหนูแบบตาโลนๆทำไมยังไม่ได้กินอะไรเลยรีบถ่ายเกิน
After Match แมตช์ต่อไปอยากถามน้องโอมอะไรเงี้ยพิมพ์มาด้วยนะครับ
อะไร
อยากถามน้องโอม
ว่าไงครับ
อยากถามน้องโอมอะไรอ่ะ
อยากถามอะไรก็ถามครับ ถามอะไรเยอะแยะครับน้อง อยากรู้กันไหม
ชอบไปร้านไหน
เฮ้ย
ไปร้านไหน
ข้าวร้านข้าว
ชอบไปที่ที่ไปบ่อยๆอ่ะเอ้ยอย่าถ่ายผม ผมไม่ได้ไปช่วงนี้ คนข้างๆผม
ข้างๆผมอีกทีนึง
ใครไปเจอก็อย่าลืมถ่ายรูป
ใครไปเจอก็ถ่ายรูปเขาได้นะฮะ เขาโด่งดังแถวนั้น ถ้าคนแออัดหน่อยเขาจะไปอยู่หน้าเวทีฮะ คนคนนี้
ถ้า
ต้องเรียกกลับมาโต๊ะ
ไม่อยู่หน้าเวทีด้วยเหรอคนแออัด
มันบอกโต๊ะอึดอัดเออเออมันหน้าเวทีเออแล้วก็ไป
ไม่ใช่อันนี้อันนี้เขาหมายถึงตัวเองนะครับ
ไม่หมายถึงงานคอนเสิร์ตไง คอนเสิร์ตที่แบบเปิดโต๊ะได้นิดหน่อย
วันนี้เจอทีมอะไรนะ
อันนี้เจอบุรีรัมย์เอาหยอกไม่ใช่ ไม่ใช่หยอก
เมื่อวานก็เพิ่งเจอ reverse sweep มาเลยนะ
วันนี้เจออีโวต
เจออีโวต
เจออีโวต
เจอพรุ่งนี้เจอบาซ่า
เพิ่งเจอบาซ่า
เจอบาซ่าด้วย
อันนี้ผมอยู่โลกอะไรโลกเดียวเขาหรือเปล่าครับ
เอ็มมีบอกชนะตัวเองยังไม่พอแต่ตอนนี้แต้มกูยังไม่พอ
ได้ไม่พอ
ในในทีเตอร์บอกว่าอะไรนะฮะ
ชนะตัวเองยังไม่พอครับ
แต่ตอนนี้
แต้มกูยังไม่พอ
สวัสดีตอนนี้ทุกคนขึ้นไปหมดแล้ว แล้วก็เราเป็นเด็กขนของ แล้วก็เราติดขัดอยู่ข้างหน้า
หันมาอีกทีทุกคนก็หาย
ใช่ไหมแบบหนูกะวิ่งเข้าเอาเยลลี่แล้วก็หันมาอ้าวไปหมดเลย
ผัดปูอีกแล้วเหรอ
ข้าวผัดปูไม่ได้กินนานแล้วครับ
ไม่ได้กินนานเหรอ
นานแล้วพี่ ต้องกลับมากินละจะได้ชนะ
พรุ่งนี้กินอีกวะเนี่ย
กิน
วันนี้ไม่กินข้าวอ่ะ
ไม่กินครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีตังค์
สั่งแค่ไก่บาร์บีคิวตังอะไรวะตังก็ไม่ได้ของโปรด
ครับไม่มีตังค์ซื้อข้าวแล้ว ตังค์หมดแล้วครับ
นักแข่งอะไรไม่มีตังค์
โอ้ยจะอ้วก
เฮ้ยพุ่งเลยนะมือไลออนเลยนะตะกี้เนี่ย
มืออ้อนใส่ไอ้นั่น
มือไลออนใส่หัวไอออนเลยนะตะกี้โอ้มันมีซอสไม่กินซอสอ่ะ
ไม่มี
ในถุงไงเต็มเลยซอส
ขอเรื่องพูดไทย
ขอเรื่องพูดไทย
ขอสลับขอเรื่องพูดไทย
ขอเรื่องพูดไทย
อย่ามาจับหนูออกไปอย่ามาจับหนู อะไรนะอย่ามาจับมือ
เฮ้ยมึงถ่ายอะไร
พูดดังๆพูดดังๆมันไปอะไรมันไปไหน
มันไป
ไปไหน
เดิม
พี่บูมลดเสียงพี่โอมนิดนึง
ของบูมเพิ่มเสียงพี่โอมนิดนึง ของโอมเพิ่มเสียงบูมนิดนึง
ของบูมลดเสียงพี่โอมนะ
ของโอมเพิ่มเสียงบูมนะ
โหลโหล
หรอ
ดีนะโอเคแล้ว
ผมเพิ่มเสียงพี่ปอนิดนึงครับ
เฮ้ย
ฮัลโหลได้ยินไหม
ฮัลโหล
เออฮัลโหล
โอเคแล้วครับ
เออฮัลโหล
โอเคแล้วครับแล้วครับเดินครับจะแป๊บนึงโอ้ยโอเคจริงๆเอาจงจงอย่ามาจงยิงมาจงยิง
ฮัลโหล
เพลงอะไรวะเป๊ปพูดดิเป๊ป
ฮัลโหล
ไอ้เป๊ป
ฮัลโหลครับ
เสียงเบาอ่ะ
ฮัลโหล
เพิ่มกูเสียงแม็กเลยไป
นอนเพิ่มเสียงนอนเพิ่มเสียงม่อนครับเพราะว่าม่อนเสียงเบานอนเลยต้องเพิ่มเสียงม่อนครับผม
ฮัลโหลครับ
เพิ่มอีกเพิ่มอีกนอนเพิ่มเสียงม่อนอีกครับเพราะม่อนเสียงเบามากนอนฟังไม่ได้ยินครับเร็วๆ
ฮัลโหลเฮ้ย
ม่อนพูดดังๆหน่อย
ได้ยินแล้วไม่
คนมานั่งเชียร์ด้วยวันนี้ แล้วก็ได้เสื้อ
เฮ้ย มาไหมเนี่ย กลับตู้ไป
เหลือเหลือ
พอดีอ่ะถ้ามึงเอาออกมาใหม่ทุกอย่างออกมาใส่เป็นคนท้องเลย
ใส่ได้พอดีเลย
ใส่ใส่ใส่เหมือนพี่ลีใส่น้ำไป
โอ้โหแล้วเกมนี้ตัวเวทลืมล่ำเลยโอ้โห
นี่จะตายแล้วเฮ้ย
โดนนวดจัดเลยตายแล้ว
เฮ้ยฉี่มาบน
ดึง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 เล่นคนดิ
เฮ้ยอีลินไม่มีฟิกอีลินไม่มีฟิกเฮ้ยเอลสูโดนหลอกเอลสูเอลสูเอลสูหลอกกู
เอลสูตายเอลสูตาย
ดูกูดิ
ตาย
ดูคน
กูมีรุ่นใหญ่กูมีรุ่นใหญ่เฮ้ย
ตบมันตบแล้วบุมตบแล้วมันตบแล้วตบแล้ว
พี่ผมยิงฟรีพี่ผม
กูทับอยู่กูรับอยู่
พี่ผมยิงฟรีพี่ผมยิงฟรี
สวยแล้วกูรอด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 แล้วกูรอด
อยู่พี่โอมีล้างปะ
มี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 ไม่ต้องกลัวเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
กูเก็บหลังไว้ให้อยู่บุ้ม
กูยิงอยู่กูยิงอยู่
ต้องเล่นคนให้หมดนะเว้ย
เออ
เฮ้ยดูเอลตัวหน่อย
เอลสูตายเกิด
เอลตัวตายเกิดเฮ้ยซ้ำซ้ำได้ปะ
ซ้ำได้ซ้ำได้ซ้ำได้
เอลตัวตายเอลตัวตาย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนุ้ย
ต้องกลับล่างนะเกียร์ดัน
โอ้โหกิบน่าจบแล้ว
เฮ้ยกูปาหอกใส่ฉี่พี่นั่น
ตายนะเว้ย
แม่งฟิก
จบแล้ว
กิบจบแล้ว
กิบจบ
ว่าตัวเองมีตีมี่นะสามารถที่จะประคองไป
ไปอยู่ไปอยู่ไปเฮ้ยบอกได้นะเว้ย
ลุยลุย
เขาปู่เขาปู่เขาปู่
ลุยตายลุยตาย
กูมีชุบกูมีชุบ
กูวาอยู่กูวาอยู่
ปู่ฟิกแล้วเฮ้ยบังกูหน่อย
ไม่ไม่ไหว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 
ไหวไหวนะเว้ย
ปู่ฟิกแล้วปู่ฟิกแล้วเฮ้ยต่อเลยต่อเลย
ฟอร์เรนหมดฟอร์เรนหมดแล้ว
ลิโป้
ได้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 
โอ้ยไหลไหล
จับแล้วจับแล้วจับแล้ว
กูตีป้อมให้เล่นไฟกูตีป้อมให้กูตีป้อมให้
เอามาไม่ไหนนี่กูจะตาย
เฮ้ยไม่ตายไม่ตายเฮ้ยลิโป้โชว์มาลิโป้โชว์มาลิโป้โชว์มา
เฮ้ยก้อนเลือดเต็ม
กูแม็กปู่
ก้อนเลือดเต็มตีป้อมจบแล้ว
เฮ้ยกูตีป้อมไม่ได้
ตีบ้านหน่อย
ตีบ้านอยู่ตีบ้านอยู่เฮ้ย
ยิงบอลเลย แม็กปุ๋ยอะไร
สวยสวยสวย
มีเล่นแหละนะแต่ว่าตัวหลักนี่สวัสดีครับเฮ้ย
เคาะเคาะ
เคาะเรียก
มอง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 อันนี้เป็นโตโร่เหรอวัวป้องเหรอ
ป้องไม่ใช่เหรอสวัสดีสวีดัตนะครับกับยีน่าของเขาครับ NTNz วัวกระโดดเข้ามาหาเลย
วัวใส่เหรอ
เออวัวใส่กระโดดออก
เฮ้ยดอกเกือบตายเฮ้ยดอกตายดอกตายเออเราติดแล้วนะเว้ยพี่เฮ้ยโตโร่ไม่มีฟิกด้วยโตโร่
จะตายแล้ว
เฮ้ยโตโร่ไม่มีฟิกด้วยโตโร่ไม่มีฟิก
กูหมดแล้ว
เลย
ไม่มีแล้วแต่มันมีแล้ว
เฮ้ยมาโดดมา
กูดูดหลังไว้
กูซัดหมด
เฮ้ยเฮ้ยแม็กกูเฮ้ยแม็กกูอ่ะ
คำหน้ากูดูดหลังหมดเลยพี่กบแม่งคำหน้า
ก็ได้อ่ะ
โอ้ยแล้วนี่เจ้าถั่ว
พีกับลิปโป้โอ้โหครับตีเนียนจัง
นี่ฮะต้องบอกว่าเลยครับผมคุมแบบสบายจิตสบายใจครับคุณผู้ชมครับบุกบุกไหมโดนจากตัวก็น่าจะมาอยู่แล้ว
ไม่มีขี่เลยไม่มีขี่
ตัวเขาป้อมซัดตาย
ว่าจะมีคนตาย
ไม่พวกกูไม่หนวด
ไม่มีไม่มีฟิก
สวยไม่มี
ตายแล้วตายแล้ว
อุ้ยฟิกติดเฮ้ยดูหน่อยดูหน่อยมีโอมนะเว้ย
ไม่ไม่ผมรับไม่ได้แล้วผมรับ
มาอยู่มาอยู่มาอยู่
พี่โอมมาดิ
สองวิ
เคลื่อนไหวนั่นน่ะ
เฮ้ยดูกู
เฮ้ยแยกกันสวยถอยออก
ออกไปนั่นวิ่งไปเลยมึงไงออกไปนั่น
สวย
ไปเอ้ยไปไปไอ้กูได้สองป้อมมาเนี่ยเฮ้ย
ป้อมแตกเนี่ยป้อมแตกเนี่ย
ป้อมแตกนะเว้ยจับได้นะเว้ย
ก็มาบอกด้วย
ด้วยเล่นดี
เฮ้ยมาจับกูมาจับเอ้ยมาล็อกกูมาล็อกกูไหวนะเว้ยไหวนะเว้ย
กูแทงให้อยู่กู
แทงให้อยู่หมดแล้วเว้ย
ไหวนะเว้ยไหวนะเว้ยกูยิงอยู่กูยิงอยู่
อ๋อยังไม่เข้า
ตัวใหญ่เลิกเข้าไปบ้าน
อ้อยมาอ้อยมา
ไปทีนึงแล้ว
ขี่ไม่เข้าขี่ไม่เข้าแล้ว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 ได้สามทางด้วย
ดูกูดิ
เฮ้ยพี่น้องจับจับใครวะ
ไหวไหวไหวจับไป
เฮ้ยดูกูหน่อยเฮ้ย
ไม่มันตาย
ต้องไปสุดว่ะต้องไปสุดว่ะบูม
เฮ้ยดูกูหน่อยโอ้โหแม่งขี่สองรอบแม่งแม็กกู
โอ้โหมัน
เฮ้ยดีบ้าน
มันกันซี
ฆ่าได้ก่อนฆ่าได้ก่อนอ้อยมา
ดูอ้อยก่อน
พี่สาวพี่สาวพี่สาวจอผม
เออ
อยู่ดีคอพี่สาวพี่สาววะ
เฮ้ยอะไรนี่ถ้าถ้าทำท่าแบบไถมา
สับสับ
มาเลยสับเราสับไม่ได้เท่าไหร่เราไถดีมาก
ไถต้องให้จริงๆนะครับสำหรับใน
โดนไหมสามต่อห้า
ไว้สามห้า
เมาไว้
ห้าสามห้า
ครับ
ไม่มึงเอาไปเล่นแก๊กกันดีแล้วเชื่อกู
เฮ้ย
จริงๆ
มึงหมิ่นแก๊กป๊อตโป้ไอ้
มึงหมิ่นนาตาย่ามึงเนี่ย
อะไรเห็นนะ
เอ้ามาไงเนี่ยเราอะ
คนอื่นอะ
นู่นอะมาไงเนี่ยเราเนี่ยออกมาซื้อเสื้อเหรอมาเสื้อ
เปล่า
เฮ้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 ชนะแล้วก็ดีดีเยี่ยมดีเยี่ยมที่สุดดีมากดีสุดๆเยี่ยมยอดเย้แต่ว่าวันนี้กันเก่งมากมีนรยาแก๊กด้วยเย้บ๊ายบาย
เออวันนี้อ้ำอ้ำมาทำอะไรที่แคมป์ทาลอนหรือว่าอ้ำจะกลับมาแข่ง
เออเรายังไม่จบยังไม่จบถ้าสี่ฝืนว่ามันอันติมันติไม่โดนนะ เฮ้ยกินได้สองรอบด้วยอ้ำสวยสวยได้เกิดได้เกิดเองสวยสวยเฮ้ยก่อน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 
ยิงอยู่
สวยสวยสวยดันไปดิใจเย็นใจเย็น
หรือว่าอ้ำจะกลับมาแข่ง
เปล่าพี่ผมแค่แวะมากินเชฟแขกเฉยเดี๋ยวดูกันมีเมนูไหนบ้างนะเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเป็ดซอสทรงเครื่องและข้าวหอมมะลิอุ๊ยอันนี้ก็น่ากินเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเก็บกลับบ้านเลยได้ไหมพี่เดี๋ยวพ่นเลยสปาเกตตี้ซอสครีมเห็ดทัฟเฟิลแล้วอกไก่เฮ้ยเดี๋ยวเล่นกล้ามเลยอันนี้อันนี้เล่นกล้ามได้
เอาคุ้มเลย
อันนี้อะไรอ่ะสปาเกตตี้ซอสครีมโรเซ่แล้วก็อกไก่เฮ้ยอันนี้ก็น่ากินเหมาเลยได้ไหมพี่อันนี้
ได้
เอากลับบ้านเลยนะ เสร็จผมละ ไปกลับบ้าน
วันนี้อ้ำมาทำอะไรที่ทารอนจ๊ะ
วันนี้เหรอครับวันนี้ก็มาเดินเล่นนะผมพอดีพี่แม็กก็ชวนมาว่ามาเดินเล่นที่แคมป์ทารอนไหมผมก็ก็เลยแวะมานะเพราะว่าเคยอยากมาที่แคมป์ใหม่นานแล้วไม่ไม่เคยมาสักทีก็เลยวันนี้ก็เลยแบบมาเดินเล่นที่แคมป์ใหม่ดูโอ้ใหญ่มาก
ช่วงนี้อ้ำทำอะไรอยู่ครับ
ก็ตอนนี้ก็เป็น trader ครับผมก็เทรดหุ้นไปเรื่อยๆก็ถ้าใครแบบอยากรู้หรือแบบอยากอะไรก็ผมก็ช่วยสอนนิดๆหน่อยๆให้ได้
ในเพจเลยคุยกันในเพจเลยได้ป่ะเนี่ย
คุยได้ครับเข้าทักเข้ามาที่เพจได้เลยจัดไป